สวัสดีครับนักเรียน เรียนซ่อมรถกับครูสุขสันต์ในคลิปนี้ ครูสุขสันต์จะพามาดูสัญญาณการฉีดในระบบควบคุมของรถ BMW โดยส่วนมากสัญญาณยกหัวฉีด ก็เป็นที่อยากจะรู้กันว่ามันมากี่โวลต์กี่โวลต์นะครับ ตอนนี้เรามาวัดจริงว่าเครื่องมือมันจะสามารถมองเห็นได้ว่า ถ้าหลักทฤษฎีบางคนบอกว่าเป็น100โวลต์นะบางคนบอกว่า5โวลต์6โวลต์อะไรโวลต์เรามาดูว่ามันจะมองเห็นเป็นโวลต์ได้ด้วยอะไรนะครับ สำหรับรถยนต์หัวฉีดคอมมอนเรลนะครับการยกฉีดมันจะต้องใช้ไฟแรงสูงกว่า 12 โวลต์แน่นอน แต่บางคน เอามัลติมิเตอร์มาวัด มันจะมองเห็นว่าเป็นกี่โวลต์อาจจะมองเห็นเป็น 5 โวลต์ 6 โวลต์ 7 โวลต์แต่ตอนนี้มัลติมิเตอร์มันจะมองเห็นเป็นกี่โวลต์เรามาดูกันนะครับว่าความสามารถของมัลติมิเตอร์ หรือตัวเครื่องมือวัดมันจะมองเห็นว่าไฟที่ออกมาเป็นกี่โวลต์นะครับ ตอนนี้ตั้งย่าน ไว้อยู่ที่ มิเตอร์โวลต์ของ DC นะครับ มองเห็นบ้างไม่มองเห็นบ้าง มา0โวลต์กว่าๆเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น range AC สัญญาณมาทาง AC นะครับ อยู่ที่อ่านได้โวลต์หน่อยๆนะครับ มิเตอร์มันมองเห็นเป็นแค่1โวลต์ในสัญญาณของ AC คาดว่าแต่ตามหลักทฤษฎีแล้วของไอ้พวกนี้นะครับ มันไม่น่าจะยกแค่โวลต์เดียวมันจะยกหัวฉีดได้ ก็บอกว่าบางทีเป็น100โวลต์เป็น5 60โวลต์70โวลต์สำหรับ BMW ตัวนี้เป็นระบบควบคุมนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คงจะไม่ต่างกันกับคอมมอนเรลแต่ยังไม่ได้จับรถญี่ปุ่นให้ดูนะครับ ตอนนี้เอา AC เห็นแค่โวลต์เดียวคือความสามารถของมัน แต่เราต้องเปลี่ยนเป็นย่านของ scope จับครับ เดี๋ยวครูจะเอา scope จับตอนนี้ ตั้งค่าไว้ที่ 5 โวลต์ต่อช่องนะครับ กราฟมันจะสูงหน่อย ตอนนี้คลื่นที่มองเห็นนะครับ ค่าเฉลี่ยของมันที่ใช้ยกฉีดตรงนี้เดี๋ยวครูเปลี่ยนเป็น 10 โวลต์ อ่ะ 20 โวลต์อ่ะเห็นได้ชัดหน่อย เดี๋ยวเพิ่มระยะเวลาการฉีดขึ้น เอาละ scope มันมองเห็นในตอนนี้อยู่ที่ 40 กว่าโวลต์ครับ ประมาณ 44 45 โวลต์ นะครับ ถ้ามันภาพยกภาพรวมนะครับ แต่ทีนี้ว่าระยะการยกของมันเนี่ยถ้ามองเห็นมันก็จะอยู่ 40 กว่าโวลต์นะครับ ลักษณะแรงการยกของมันบางทีตัวมัลติมิเตอร์เฉยๆอ่ะมันมองไม่เห็นนะครับ ค่ามันก็เลยเกลี่ยให้เป็นแรงเคลื่อนที่ต่ำนะครับ ที่โวลต์กว่าๆในการที่ยก แต่ตอนนี้ถ้ามายกจริงๆ ค่า มันยกขึ้นสูงสุดที่ 46 โวลต์นะครับ เห็นไหมฮะในขณะเดินเบา เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปเถียงกันไอ้เรื่องแรงเคลื่อนที่มันยกหัวฉีดสำคัญสัญญาณการยกฉีดมากกว่าว่ามันยกหรือไม่ยกนะครับ นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งซึ่งอาจจะตอบปัญหาได้ว่า รถรุ่นนี้มันใช้แรงเคลื่อนจริงๆในทางปฏิบัติเราเอา scope จับเนี่ยมันยกเท่าไหร่ แต่รถแต่ละคันอาจจะไม่เหมือนกันตอนนี้ครูโหลดในระบบควบคุมของ
ระดับแบตเตอรี่ 80%
BMW นะครับเดี๋ยวมีโอกาสทำ รถคันอื่นที่จับแรงดันได้ก็อยากจะรู้ว่ามันยกกี่โวลต์เหมือนกันนะครับ อ่ะมาดูสำหรับ ระบบควบคุมของ Mitsubishi ความเร็วเขายกกี่โวลต์นะครับ อันนี้จับสัญญาณการฉีด ต้องใช้ scope มามองกัน 90 กว่าโวลต์เกือบ100 โวลต์นะครับ แต่ค่ามิลค่า U ของมันน่ะที่มันมิเตอร์มันมองเห็นน่ะมันอยู่แค่โวลต์กว่าๆเหมือนกันแต่สัญญาณการยกอ่ะจริงๆแล้วถ้าอยากจะมองเห็นหลักๆนะครับ ตอนนี้ตั้ง range มาที่200 microsec 50 โวลต์ต่อช่อง 2 ช่องก็100 โวลต์แล้ว ภาพที่มันมองเห็นของ Mitsubishi ยกสูงกว่า BMW ประมาณ 90 กว่าโวลต์ครับ จะได้ ไม่เป็นที่คาใจว่ามันยกจริงๆเท่าไหร่ แต่โวลต์ที่มันยกมามันเป็นช่วงประเดี๋ยวประดาว การที่จะมองเห็นโวลต์มันด้วยมิเตอร์ในการจับคู่อย่างเงี้ยมันต้องใช้ในย่านของ scope นะครับถ้าเราเอาแม้กระทั่ง voltage DC มองก็จะไม่เห็น voltage DC ก็มองแทบจะไม่เห็นเหมือนกัน นะครับหลักๆจะมองเห็นสัญญาณการฉีดมันได้เห็นไหมครับ มันก็ต้องมาอยู่ที่ ในด้านของ นะครับ scope นะครับโดยตั้ง range ไว้ที่ นะ50 โวลต์ DV ครับ millisec การฉีด1 millisec มองไม่เห็นนะครับก็ต้องเพิ่มมาเป็นสัญญาณการฉีดสัก400 microsec ขึ้นไป200 microsec จะเห็นได้ชัดนะครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสัญญาณการฉีด ถ้ามันมาเราจะมองเห็นด้วย scope ที่มันชัดเจนมิเตอร์จริงๆอ่ะมันมองไม่ค่อยจะเห็นในช่องในการยกของมันกับในการยกในช่องเป็นตารางการยกของมันมาที่ 90 ถึง 100 โวลต์ด้วยซ้ำนะครับก็เป็นไปตามหลักของทฤษฎี แต่ระบบควบคุมบางตัวมันก็ยกไม่ถึง 100 โวลต์เห็นไหมครับ